สุขภาพดีกับจ๋าวราพร
สุขภาพดีกับจ๋าวราพร อัดไป3-4คลิป
ค่ะ
หาเจอ3คลิป
ค่ะ
อีกคลิปทำไมมันหายไปไหนเนี่ยมันซ้ำกันหรือไง
มันไม่ซ้ำแต่ว่าเวลาใส่คลิปโหลดคลิปจะต้อง บันทึกไว้ด้วยว่า1 2 3 4
ใช่ไหม
ยังใช้จำเอา
เออ
ใช้จำไม่ได้ นะคะ
สับสน เพราะว่ามันใส่ชุดเดียว
<laughs>
<laughs> มันเหมือนกับไม่หมดอะเนาะอ่ะ
แต่เราไม่ได้ซีเรียสไงเราเอาบรรยากาศของ
ใช่ไหม การจัดการพูดเนี่ยเนาะ
วิทยุ จำลองวิทยุมาเดี๋ยว
ใช่
รอบหน้าหาขาไมค์มาด้วยนะ
อันนี้เราจัดแบบ
ไม่ถือแล้วเมื่อย
ไปเอาเราไปใส่วิทยุเนาะ
ใช่
คลื่น 101.75 คลื่นของหลังสายบัว
ส่วนมาก ไปใส่วิทยุแต่ว่าอาจารย์แม้เขาอยากจะโชว์
ใช่ไหมโชว์ในการพูด
YouTube โชว์ Facebook ก็เลยเอามาใส่ก็เลยมานั่งถือไมค์อย่างเงี้ย
เนี่ย เอามาใส่ ให้ดูกันว่า เนี่ยเราอัดกันอย่างเนี้ย อัดกันติดข้างฝาเนี่ย
ติดข้างฝา
ก็เป็นรายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร
ค่ะ
ก็ ท่านที่ฟังวิทยุ อาจจะว่าเอ้ยสองคนเขาพูดยังไงกันอะไรก็ไปดูในเฟซได้
ค่ะ
ดูใน TikTok ได้ดูใน
ค่ะ
YouTube ได้รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร
TikTok เนี่ยถ้าเราเกิดสร้างคอนเทนต์เนี่ยตอนนี้มันมีคุณหญิงคุณนายที่คุณย่าที่อายุประมาณสัก60 70 70 70กว่าแล้วมั้ง
เหรอ
แต่งตัวแบบไฮโซเลยคือบ้านเขาคนรวยไง
อ๋อเหรอ
ก็ไปถ่ายรูปไปเที่ยวตรงนู้นนู้นตรงนี้มันก็ถูกใจวัยรุ่นนะวัยรุ่นก็ไปดูนะ
อ๋อเหรอ
คุณย่าสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมแต่งตัวผู้ดีแล้วก็พูดเพราะๆอย่างเงี้ย
อ่า
เด็กก็เข้าไปดูนะ
อืม
ไปดูว่า คุณย่าไปไหนบ้างเนี่ยแล้วคุณย่าก็ถ่ายกันสี่สาวพี่น้องก็ยืนสวยสวยตามวาระสวยตามอายุนั่นแหละ
อืม สวยตามอายุเนาะ
ใช่สวยตามคนก็ยุคนึงเนี่ยสวยแบบเด็กๆสวยแบบเป็นสาว
อ่าฮะ
สวยแบบมีอายุ
ใช่
สวยแบบสูงวัย
ใช่
นะคะทุกคนสวยหมด
ทุกคนสวย
ใช่ทุกคนไม่มี
ไม่มีโทรม เนาะ
อยู่ที่เรา ตัว
อ่าฮะ
อยู่ที่เราวางตัวอยู่ที่เราพูดจาเนี่ยเรื่องบอกแบบนี้
อ่า
นะคะ
ใช่ ก็สุขภาพดีกับจ๋าวราพร เราก็เน้นสาระพูดไปเรื่อยแล้วก็วกมา
วกมา
สุขภาพดี ตอนนี้คนละฟิลใช่ไหม
พูดถึงวกมาเมื่อเช้าจะอัดรายการใช่ไหม ได้ยินอยู่
ได้ยิน
พูดถึงคุณตั๊กแตน
อ่าฮะ
ตั๊กแตนไม่ใช่ตั๊กแตนปาตังก้านะ
อ่า
ตั๊กแตนชลดา
อ่า
เขาก็ไปทำสวนไปปลูกกล้วยไปปลูกกล้วย
ตอนนี้นะ
ปลูกกล้วยทำกล้วย ตากแห้งกล้วยอบอะไรต่างๆเนี่ยขายหัวปลีขายหน่อกล้วยอะไรของเขาเนี่ย
จ้ะ อ๋อ เออ ใช่ไหม
คือคุณสุนารีก็กลับบ้านใช่ไหมไปอยู่บ้าน
อ่า อ่า
ก็ไป ปลูกข้าวโพด
<laughs> ตอนนี้นะเนาะเออ
หักข้าวโพดไปขายในตลาด
อืม
คือว่าจะทำแบบอย่างให้ชาวบ้านดูว่าแถวนั้นก็ปลูกผักได้ปลูกข้าวโพดได้คือเขาพูดไปแบบนั้นนะ
อืม ใช่ไหม เออ
แล้วก็ไปทำ เหมือนจะไปทำนา
อ่าฮะ
ที่ อะไรจังหวัดอุทัย
อ่า
ก็เลยบอกว่า โลกเราเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
ใช่ไหมก็
คนที่เป็นชาวสวนชาวนาก็อยากจะไปเป็นศิลปิน ใช่ไหมคะอยากจะเป็นอยากจะไปโด่งดังอยากจะไปมีชื่อเสียงอยากจะไปหารายได้เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว
เออ
ส่วนดาราศิลปินเนี่ยเขามีครบแล้วเนี่ย
เนาะ
เขาก็อยากจะกลับคืน
ก็ มันมีจุดอิ่มตัวเนาะ
อยากจะกลับคืนสู่
ใช่ไหม ภูภูลำเนา
พื้นที่เกษตรภูมิลำเนาใช่อยากจะไปทำคือเขาไปเห็นทุ่งนาเขียวๆเห็นพืชผักเขียวๆ
อืม อ่า
เขาก็คงจะชื่นใจเพราะว่าอยู่ในห้องอัดบ้างไปแสดงคอนเสิร์ตเจอแต่แสงสีเสียงเข้าผับเข้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเจอแต่เสียงดังๆเต้นกันโครมครามโครมครามเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ ใช่
เขาก็คงจะเหนื่อยพอไปเจอบรรยากาศ
เนาะ ไปเจอวิวนาสวยๆบ้าง
ก็คงจะเพลิน
สวนผักบ้าง
อายุ ใช่
เนาะ
ก็เหมือนก็เลยวกเข้ามาว่าสารสีเขียวใช่ไหมมีในพืชผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย
อ่าใช่
แล้วก็วนเข้ามาในคลอโรฟิลจากก็บอกเอ้ยจ๋าวนเข้ามายังไง
ใช่สีเขียวเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> จ๋าก็วนเข้ามา
ใช่ไหม
เนี่ยนะคะก็เลยคุยกันไปเรื่อยคุยคนเดียวก็ยังคุยได้เลยไหมนั่นได้บอกว่าใครที่
อ่า นะ
ตามหาฝัน
อ่าฮะ
ฝันอยากจะเป็นอะไร
ใช่
ก็ทำให้เต็มที่อย่าให้ใครเขาเดือดร้อนน่ะ
อ่าใช่ใช่
ทำไปเถอะ นะคะ เรายังมีแรงที่จะทำงานก็ทำไป
อ่าฮะ
คนที่ เหนื่อยแล้วก็พักนะคะหรือว่าใครที่
เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าหมดเรี่ยวหมดแรง
อืม
เราจะสร้างกำลังใจยังไง
เออ
ให้กับตัวเอง
ใช่
นะคะเราก็พร้อมให้เป็นกำลังใจให้นะ
นะ
บางคนสู้สู้ไปสู้มานี่ก็แบบเหนื่อยนะ
ใช่ไหม
เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จ
อืม
เราก็ประสบความสำเร็จแล้วจากที่เราไม่มีอะไรเลยใช่ไหมแต่เรานี้ก็มีหนี้สินเยอะแยะเลย
นะ มี มีพร้อมใช่ไหม
<laughs> มีพร้อม
เออ
<laughs> บ้านพร้อมหนี้สิน
เอาเขาเรียกว่าคนมีเครดิต
ใช่ทำไปเถอะนะคะก็เราต้องคิดว่าเราไม่ได้รวยแต่กำเนิดเนาะ
เออ ใช่ ใช่ใช่
เป็นหนี้เรื่องธรรมดา
ใช่
นะคะ
มันจะมีคนโทรมาหาตลอด
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่เป็นหนี้เนี่ยไม่มีใครโทรมาหา
ไม่เป็นเขาคิดถึงเราเยอะ
ใช่ไหม เขา เขาโทรมาทวงหนี้
ทำใจแล้วเรา
ทำใจ
คนเราถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้โกงใครเขาอะไรเขาเนี่ย
นะฮะ
ก็ต่างคนต่างรอกันไปสักวันหนึ่งก็ต้องหมดสินะคะได้ไหมเขาขนาดธนาคารเขายังรอเราได้เลย
ใช่ ใช่ เออใช่
10 ปีเลยเนาะเขาก็รอกันนะแต่
เขารอเขารอ
ใช่ไหมคะทุกอย่างก็ อย่าไปบอกแล้วว่าอย่าไปกังวลมากอย่าไปเครียดมากอย่าไปโกรธมากเดี๋ยวเลือดจะเป็นกรด
อืม ใช่ เลือดจะเป็นกรดเนาะ
ก็ทำให้เราร่างกายสุขภาพไม่ดีด้วยเราต้องทำตัวให้แข็งแรงเราจะได้มีแรงไปใช้หนี้เขา
อ่า ใช่
ตั้งสติใหม่นะคะ
ใช่ ตั้งสติใหม่
ตั้งสติใหม่นะคะ
ก็สุขภาพไม่ดีก็โทรมา 0850594781
ค่ะ
โทรมาเกรงฮัลโหลจ๋าเปล่าครับ
ค่ะ อ่า
ผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นอย่างนี้นอนไม่หลับ
อ่า อ่า
ต้องใช้อะไรถึงจะหายอะไรประมาณเนี้ย
นอนไม่หลับไม้หน้าสาม
ใช่ไหม <laughs>
<laughs> แป๊บเดียวหลับเลย
ใช่ไหม
<laughs> ทัดดอกไม้เลยพี่
<laughs>
ก็เล่นกันนะ
แล้วก็มีกาแฟสุขภาพ
คุยกัน อืม
มีเห็ดหลินจือ6สายพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำมังคุดสกัด
ค่ะ
น้ำ
ค่ะ
งา ดำสกัดเย็น
ค่ะ
เนาะแล้วก็กาแฟมีชา
อืม ขวาเป็นกาแฟ
จะ
ซ้ายเป็นชา
ชาเป็นชา
<laughs> หมอรัก
มีหมดใช่ไหม
ษาไม่ถูกเลยเป็นสองข้างเลย
<coughs> ก็มีทางเช่า
ทางเช่าด้วยนะคะเราก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
นี่ ใช่ นะฮะ
มา ฝากคุณผู้ฟัง
ใช่
นะคะเสียงอาจจะอ่อยๆไปบ้างนะ
นะมีอ่อยใช่ไหม
ถามว่า มีอ่อยๆไปบ้างนั่นแหละแต่ไม่มีเหยื่อไม่ได้ปลา <laughs>
อ่อยเหยื่อใช่ไหม อ่อยหมดกำลังเหรอ
นะคะไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลา
อ๋อ
นะอันนั้นก็ในเรื่องของการฟังเพลง
อ่ะ
นะคะจะคุยนี่กี่นาทีแล้วจากในนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นใช่ไหม
ได้ อีกหน่อย
อาจารย์รู้ไหมว่า จ๋าเนี่ย ดูลิเก
ฮะ
จ๋าเนี่ยดูลิเก
ชอบลิเกเหรอ
ไม่ถึงขั้นกระติดแต่ดูหนึ่ง
อืม
สงสัย
ว่า
ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เขาไปดูลิเก
อ๋อ
แล้วก็สงสัย
อืม
ว่าทำไมสำนักข่าวต่างๆต้องไปทำข่าวลิเก
ใช่
แล้วก็สงสัย
ฮะ
ว่าทำไมรายการต่างๆเนี่ยรายการตีท้ายครัว
อือ
รายการตีท้ายครัวในช่อง3เนี่ย
อ่า
รายการ ของเจนนิเฟอร์คิม
อ่า
แล้วก็รายการใครต่อใครเนี่ยไปกันหมดเลย
เหรอ
ศิลปินดังๆก็ไปทำอะไรกัน แล้วติดตามดูอะไรต่างๆลิเกแล้วก็
อ๋อ ลิเก
จะชอบอย่างหนึ่งคือจะเป็นคนเปิดเพลงใช่ไหม
อ่า
เขาเปิดเพลงที่เวลาถึง นางเอกกับพระเอกเกี่ยวกันเนี่ย
อ่า
เขาก็จะทำมาเป็นเพลงคู่ใช่ไหมเขาก็จะมาดัดแปลง
อ่า อ่า
เนี่ยแหละชอบเพลงที่เขาเอามาร้อง
อ่า
เมื่อคืนวานก่อนเนี่ยเขาเอาเพลงพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อืม อ่า
เอามาร้อง คือพระเอกกับนางเอกเขาจะจากกัน
อ่า
จากก็ เอ๊ะเพลงพี่พึ่งมันเพลงอะไรวะเดือดร้อน
เออ
ต้องไปค้นเอาพิมพ์คำชื่อเพลงที่เด่นๆ ไปพิมพ์ดูใน YouTube
อ่า
ว่ามันชื่อเพลงอะไร
มันชื่อเพลงที่เขาร้องมาเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
อ๋อ
<laughs> คือเพลงไม่ค่อยได้เปิดไง
อืมใช่ไหม
ก็เคยว่าคนที่เขาคิดเพลงให้เวลานักแสดงเล่นเนี่ย
อืม
เขาเอาเพลงมาจากไหนหรือเขาใช้ยังไง
เออ
มีเพลงที่ผู้หญิง3คนนางเอก3คนโดนผู้ชายหลอก
อ่า เออ
เขาก็จะเอาเพลงอนิจจาทิ้งเจอ
อ๋อ
มาร้องกัน3คน
อ๋อ
ใช่ไหมอันเนี้ยคือเป็นการดูลิเกของจ๋า
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ดูอะไร
ใช่ไหมดูว่าเขาจะเอาเพลงอะไรมาใส่ใช่ไหม
แล้ว ก็ อย่างเช่น นางเอกคนหนึ่งโดนผู้ชายทิ้ง
อ่า
ผู้ชายคนนี้รักมากเลย
อืม
คืนแรกเลยเนี่ยเขาร้องน้ำตาลก้นแก้ว
อ๋อ
เขาร้องน้ำตาล เขาทีมเจ้าแล้ว
แม่น้ำตาลก้นแก้วใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วมาอีกวันหนึ่งเขาเล่นเรื่องนี้ซ้ำใช่ป่ะแล้วแต่คนเจ้าภาพขอใช่ป่ะเขาก็เอาเพลงน้ำตานางมีคนก็ทำให้เศร้าพี่สงสารนงเยา
เออ อืม อืม อ๋อ
เนี่ยอาจารย์แมวเนี่ยคนเนี่ยดูไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม
จะดูคือจะชอบเพลง
อืม
ที่เขาเอาไปผสมผสานเขาเอาเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือไปให้คนอีกคู่หนึ่งที่ว่าเหมือนเขาจะสร้างเป็นคู่พระเอก
อ๋อ
มาให้จีบกันนี่เขาเรียกเพลงเกี้ยวใช่ป่ะ
อืม บ้านของพี่ทำนาเนี่ยนะ
แต่ว่าแปลงเป็นเนื้ออื่น
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบว่า พี่เอาหัวใจมาให้พิจารณา
อืม
ใช่ป่ะแล้วก็หลายหลายหลายเพลงอย่างเช่น
ใช่
เพลงสอนคีรีศรีประจวบอะไรเนี่ยเขาก็เอา
อ่า
มาแสดงว่าคนที่ค้นคิดเพลงอันเนี้ย
อืม
เพราะว่าลิเกเขาเล่นมานานแล้วใช่ป่ะ 20กว่าปีแล้ว
ใช่ เออ
ศรรามน้ำเพชรเนี่ยเล่นมา20กว่าปีแล้ว
อืม
ก็แสดงว่าคนนั้นน่ะน่าจะรุ่นเดียวกับจ๋า
ใช่ไหมหาแต่เพลงเก่าใช่ไหม
<laughs> มันมีเพลงแล้วยังมีเพลงนี้นะโปรดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
นี่นะโอ้โห
ลาอาจารย์แมวคิดดู คนถึงสงสัยว่าดูทำไม
เออ
คือดูเพลงนี่แหละ
ดูเพลงใช่ไหม ว่าบทนี้เขาจะเอาเพลงอะไรมาใส่เงี้ยเนาะเออ
ใช่ใช่เขาเพลงอะไรที่ว่าก็ต้องมาอย่างเพลงอะไรนะที่ จดหมายของ อะไรของเกษมคมสันน่ะ
อ๋อจดหมายฉบับสุดท้าย
จดหมายฉบับ ก็มีเห็นไหม
ใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะอยากเห็นหน้าคนเลือกเพลงอยู่เลย
ใช่ไหม เขาเรียกทับโปใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้เขาก็ต้องวางคิวสิว่า
เขา <coughs> เรียกทับโปลิเกใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาก็จะต้องวางกันมาก่อนเขาก็เล่นกันมานานแล้ว
<laughs> ใช่
เพลงมันก็จะเป็นรุ่นเนี้ยแล้วมายุคใหม่เพลงจะมีเพลงเร็วร่วมด้วยเขาก็จะ อะไรอ่ะ เยแลม เอามาเต้นเป็นเพลงเร็ว
อ๋อเหรอเยอะแล้วเมื่อตอนสาวๆนะ
เนี่ยแหละ นั่นแหละใช่ไหมก็เลยก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยเขาดูเนี่ยเขาอาจจะชอบ พระเอกนางเอก อาจจะชอบตลก
ใช่ เออ
อาจจะชอบดาวร้าย
อ่า
อาจจะชอบคนภาคที่อยู่ข้างเวที
เออใช่ใช่
นะคนข้างนี่เก่งนะ
ใช่ใช่
คนภาคนี้เก่งเพราะว่าเขาจะต้องรู้บทรู้ตอน
อ่า
ก็จะมีตัวที่บอกว่าเวลาเหมือนเราคิดอยู่ในใจ
อ่า
เขาก็จะเป็นคนพูดออกมา
ใช่
อันนี้แหละ
ฉากนี้พบกับพระเอก ใช่ไหม
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้น
จะไปหานางเอกที่ในเมืองอะไรเงี้ยเนาะ
เออก็จะพูดไปบรรยายไปแบบนี้
เออเขาจะบรรยายไง
เห็นไหมแค่จากคุยก็สนุกน่าดูเลยเห็นไหม
อ่าใช่
<laughs> ก็เลยบอกไงว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตที่ดูเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับว่าอยากจะรู้ว่า
อ่า
เขาเอาเพลงไหนเพลงไหนเขาก็จะสลับเนี่ยเพราะว่าบัญชีเจ้าภาพเนี่ยเขาจะขอ
เออ
เรื่องซ้ำๆเขาก็ต้องเปลี่ยนเพลงใช่ไหมแต่เพลงนั้นน่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็จะต้องมาเข้ากับ
เนื้อลิเกเนื้อหาเนาะเนื้อหาสาระของเรื่อง
เนื้อลิเก แล้วเรารู้จักทุกเพลงเลยเลย
ใช่ไหม เอออ้าว
ก็เลยคุยกัน
เออ
สมัยก่อนเนี้ย รีวิวเพลง ของใครสุรชัยสมบัติเจริญ
เออใช่
อาจารย์มารู้ใช่ไหมเขาจะมี
อ่า
รีวิวประกอบเพลงที่โด่งดัง
ป้าใช่ใช่ใช่
โด่งดังมากเลยในยุคนั้น
อืม
นะคะแล้วก็มีอะไรพุ่มพวงเล่นเป็นลิเกเป็นพระเอก
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอาจารย์แมวอยู่ไหม
ดู
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีใครที่คนหน้าผีหน่อยมานั่งข้างๆอ่ะ <laughs> แล้วเพลงพี่เป้าก็จะมี
<laughs> เออไอ้เงาะเงาะชื่อเงาะเออเงาะ
อ๋อใช่ไหม วงดนตรีพี่เป้าก็จะมี เพลงใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นผู้เสียสละอะไรพวกนี้เขาก็จะมี
เออผู้เสียสละ
ละครหน้าเวที
อ่าอ่าใช่
นะคะก็นี่แหละ
สมัยก่อนทุกวงจะมีละครหน้าเวทีเนาะ
จะมีละครหน้าเวทีก็คือคล้ายๆกัน
เออ อือฮึ
อันนี้ก็คือ สารตั้งต้น
อ่า
ที่สนใจลิเกนี่แหละ <laughs> ไม่นั้น
ใช่ไหม
สารตั้งต้นใครมาถามว่าคนจัดรายการเราก็ควรที่จะมาคุยบางทีบางท่านบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวก็เป็นหลงหรอกอะไรเงี้ยมันจะหลงได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
หลงก็หลงกันหมดอย่างเงี้ยไปหลงพี่เป้าหลงพี่แอลหลง
เออก็หลงเพลง
คือ หลงเพลง
หลงการแสดงบางทีเขาชอบดูนะ
<laughs> หลงการแสดง อ่า
บางทีคนติดตามไปอ่ะ
อ่า
ก็เล่นแบบเดิมมาแหละ
อ่า
เมื่อก่อนวงดนตรีเขาจะเล่นเป็นปีๆเลยนะ
เหมือนกัน ใช่
แต่คนก็ยังติดตามไปดูอะใช่ไหม็
ก ลิเกเขาก็เล่นไปเหมือนกับเขาแหละแล้วสลับเรื่องแต่ว่า
เหมือนเดิม อ่าใช่
อาจจะมีมุกเข้ามา
ใช่
ให้ทันสมัย
มาแทรก
มุกที่เป็น ทันต่อเหตุการณ์มุกข่าวมุกอะไรต่างๆนานาถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยเขา
ใช่ใช่
มีพรสวรรค์ไงคุณเจนนิเฟอร์คิมอ่ะเขาเป็นนักร้อง
อ่า
เป็นนักร้องที่เก่งอะเป็นรุ่นใหญ่แล้วล่ะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
แกไปหลังเวทีเดิน ดูเขาลิเกแต่งหน้า
อ๋อ
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเดินไปตรงไหนอ่ะก็เจอแต่คนมีพรสวรรค์
แล้ว เออ
แต่งหน้าทำผมเองร้องได้รำได้เล่นลิเกได้เล่นตลกได้คือเนี่ยเขาเรียกเนี่ยพรสวรรค์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วคนเกิดมาเป็นพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ได้บอกไงแล้วคนที่ว่าอาชีพเต้นกินรำกินไม่เหมาะไม่ควรตอนเนี้ย
ใช่ อืม
จะเป็นเต้นกินรำกินถึงจะรวยยังไงก็อยากไปเป็นนักล่าแสดงเห็นไหมอาจารย์
ใช่ปะ
ส่งลูกไปเรียนเห็นไหมคนมี ไปจะได้ไปแสดงแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬา
เออ อ่า
ถ้าเกิดสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้แล้วก็ คือเป็นสื่ออะไรนะออกรายการทุกรายการไม่มีวันหยุดเลย <laughs> นะคะ
อ่าใช่ ไม่มีวันหยุดเลยใช่ปะ
ก็น้องคนที่ได้เหรียญทองมาเนี่ย
อ่าโอ้น้องเทนนิสเออ
ทั้งเขา เอ็นขาฉีกอะไรต่ออะไรเขาเจ็บทั้งร่างกายไปหมดเลยฟังแล้วก็น่าสงสารเจ็บ
โอ้ ใช่ไหม ก็ เนาะ
เจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงแต่ว่า
อุทิศร่างกายให้กับประเทศ
อุทิศร่างกายให้กับประเทศเลยคุณผู้ฟัง
เออเออ ก็
นี่แหละคือเราเกิดมาเป็นคนเลือกจะเป็นอะไรก็ได้นั่นแหละแล้วเราก็อย่าดูถูกอาชีพแต่ละอาชีพ
ใช่ปะ เออใช่
ใช่ไหมเราไม่ไปหลอกลวงใคร
อ่า
ใช่ไหมอย่างจ๋าขาย เสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย
อ่า
จ๋าก็ไม่ได้หลอกลวงใครอันไหนดีก็ว่าดี
ใช่ อ่าใช่
อันไหนว่าสมควรที่จะกินได้นะอันไหนที่ไม่สมควรก็จะบอกเล่าให้ฟัง
อ่า อ่าใช่
ยาต้มยาหม้อยาลูกกรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สกัดอย่างเงี้ยอาจจะน้ำท่วมปอดก็ได้อาจจะไตวายก็ได้
อ่า อ่า ใช่ไหม
อะไรแบบนี้ถึงเราจะไม่มีความถึงเราจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจ๋าถึงแนะนำว่าไปตรวจสุขภาพ
อ่า
ไปถามคุณหมอ
ใช่ใช่
แล้วเรารู้แน่ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเรามาช่วยกันว่าตัวไหนไปเสริมได้บ้าง
อืม อ่าใช่
ทานยาคุณหมอแล้วก็มาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ่า
ที่มันไม่ไปทำให้ยาของคุณหมอเนี่ย
ลด
ลดประสิทธิภาพลงนะคะ
ลดประสิทธิภาพลงเออใช่
เหนื่อยไหม
ก็ช่วงนี้ก็
<laughs>
ไปฟังเพลง
นึกว่าจะไปดูลิเก
ใช่ไหมเราต้องไปดูลิเกใช่ไหม
ต้องไปดูลิเก
แล้วเตรียมเสือไปด้วยใช่ไหม
เสือไหม
ปูนะนา
เดี๋ยวก่อนเมื่อวานดูเรื่องเสือภาษาสุโขทัยว่า
นะ นะ เสือ
เสือ
เออ
แล้วถ้าเจอเสือ
เสือ
แล้วเสือนั่งบนเสือ
โอ้ยเจอเสืออยู่ในเสือ ก็ภาษาสุโขทัยมันจะต่ำ ใช่ไหม
ใช่
คนกรุงเทพเรียกมะเขือเงี้ยคนสุโขทัยจะเรียกมะเขือ
เออ เออนั่นแหละ
ใช่มันจะลงต่ำ
ถ้าเกิดว่าเสือมาเนี่ยพูดภาษาไทยนะ
เออ
อย่าพูดภาษาสุโขทัยนะ
ใช่
ไม่มีใครหนีนะ
ไม่มี
<laughs> เสือมาเสือมาเสือ
ใช่เสือมาไม่มีถ้าคนกรุงเทพเลยเสือมาเนี่ยวิ่งเลย
วิ่งหนีเลย
ใช่ไหม เอาฟังเพลงก่อน
มาวิ่ง
เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องภาษาสุโขทัยต่อ
ก่อนที่เสือ เดี๋ยวเสือจะมาแล้วนะ
<laughs> เอาฟังเพลงกันครับ
เอ โยนยาวเอ้ย ค้างคาวกินกล้วย มารับน้องด้วย แล้วแม่จะช่วยเจ้าโยนยาว
เสียงเพลงแม่กล่อมยังแว่วอยู่ในดวงจิต ในใจก็คิดอยากอยู่ใกล้แม่ตลอดไป แต่ตอนนี้ลูกจากแม่มาแดนไกลเสี่ยงโชคชะตาเมืองใหญ่ ใจ อาวรณ์ห่วงหา แม้กายเหินห่างแต่ใจยังชิดใกล้ แม่ อยากจะดูแล เหมือนแม่ที่เลี้ยงเรา มา แต่งานที่ทำแทบไม่มีเวลา อย่างดีก็แค่โทรหา แม่จ๋าแม่เป็นไงบ้าง ยามเราเหนื่อยแม่สอนให้เราต่อสู้ ยามหดหู่แม่คอยปลอบใจเคียงข้าง แต่ตอนนี้แม่เราคงเหงาอ้างว้างยามลูกนี้ไกลห่างเดินทางหากินแดนไกล นึกถึงตอนเด็ก ยังเล็กแม่ร้องเพลงกล่อม แม่เฝ้า ถนอมร้องกล่อมเพลงมาจากใจ เสียงโยนยาวเอ่ยค้างคาวกินกล้วยนั่นไง บทเพลงนี้มีความหมายฝังใจ ลูกนี้ตลอดกาล ยามเราเหนื่อยแม่สอนให้เราต่อสู้ ยามหดหู่ แม่คอยปลอบใจเคียงข้าง แต่ตอนนี้แม่เราคงเหงาอ้างว้าง ยามลูกหนีไกลห่าง เดินทางหากินแดนไกล นึกถึงตอนเด็ก ยังเล็กแม่ร้องเพลงกล่อม แม่เฝ้าถนอมร้องกล่อมเพลงมาจากใจ เสียงโยนยาวเอ่ยค้างคาวกินกล้วยนั่นไง บทเพลงนี้มีความหมายฝังใจลูกนี้ตลอดกาล